เมืองพัทยา และเครือข่ายจากสมาคมท่องเที่ยวพัทยาสมาคมธุรกิจโรงแรมและอื่นๆนะคะเรื่องอำนาจหน้าที่บทบาทและความรับผิดชอบตามพระราชบัญญัตินะคะการประกอบการท่องเที่ยวเมืองพัทยาและก็ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษภาค 2ของกรมสอบสวนคดีพิเศษสมาคม
การท่องเที่ยวก็ดีธุรกิจโรงแรมก็ดี สมาคมมัคคุเทศก์ก็ดีนะคะที่มาร่วมในวันนี้ ในภาคเช้าเราคงจะให้แต่ละท่านได้ทราบถึงบทบาทภารกิจนะคะและเป็นทางแก้ไข ที่หน่วยงานภาครัฐที่มาในวันนี้ทุกท่านอย่างไร แล้วก็เบื้องต้นนะคะขออนุญาตนำเรียนท่าน
เข้ามาทำงานใช้คำว่าเข้ามาทำงาน แล้วทำให้การท่องเที่ยวของพัทยาเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนาต่อไป สามารถที่จะ สร้างรายได้ ให้ประเทศให้ประชาชนในท้องถิ่น อย่างที่มันควรจะเป็น โดยที่การทำงานของ DSI เนี่ยไม่มาสร้างผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของ ภูเก็ต ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีการเจริญเติบโตคล้ายๆกับทางพัทยาหรือเปล่า เดี๋ยวท่านช่วย เสริมเติมข้อมูลให้ผมมารู้จักกันนิดหนึ่งนะความจริง DSI เนี่ยผมบอกว่ามีบางคนถามว่านี่ลองใช้ดูนะครับ มาดูครับว่าไอ้ที่ผมพูดไปมันจริงไหมทำการ ส่งฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องคดีนี้ได้ซึ่งถ้าไม่มี DSI ครับคดีนี้ไม่มาหลอกว่า DSI มานี่ต้องมารายงานตัวถ้าไม่อยากรายงานตัวจ่ายผมมาเท่า